พักดราม่าค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ไม่มีดราม่าแน่นอนสำหรับรถไฟฟ้ามือ 2 ของแท้เป็นรถลูกค้าใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นตัวพิเศษวันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ ORA Good Cat 500 Ultra คันนี้นะชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง 500โลแล้วก็เป็นสีเขียวราคาขาวพิเศษแบบนี้ ข้างในจะสวยขนาดไหนเลขไมล์20,000ราคาร้อนแรงที่สุดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ ในทุกๆแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ของเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะมาพบกับเซลโบคนเดิมอีกแล้วค่ะ แล้วก็แน่นอนหลังจากที่ห่างหายจากการรีวิวรถไฟฟ้าไปเนี่ยหลังจากโดนกระแสดราม่าเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องงดดราม่าแล้วนะ เพราะอันนี้คือรถไฟฟ้ามือสองของแท้วันนี้จัดมาให้แล้วราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มือหนึ่งเรื่องรถไฟฟ้าใครจะเก่ง PPV ใครจะเก่งอะไรไม่รู้ ถ้านึกถึงรถไฟฟ้ามือสองต้องราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะทุกคน ใช้จริงขายจริงทดลองจริงมีทุกรุ่นให้ได้เลือกยิ่งกว่าโชว์รูมแน่นอน วันนี้โบจัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ Good Cat 500 Ultra คันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าสักหนึ่งคันเชื่อว่าหลายคนคงจะอยากได้รถที่มีระยะทางวิ่งที่ไกลถึง 500 โล และที่สำคัญนะคะ น้องคันนี้เลขไมล์20,000กว่าโลเท่านั้นอ๋อๆเลย สีนี้ค่ะเป็นสีเขียวหลังคาขาว ซึ่งเป็นสีพิเศษเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเห็นได้เยอะกับตัว 500 Ultra ทุกคนเห็นปะด้านข้างเขาก็จะมีนะคะในส่วนของตัวกล้องให้แน่นอนคันนี้ ออกป้ายแดงได้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 959,000 บาทนะคะ ทุกคนใช้เงินออกรถขั้นต่ำ 10%ก็ 95,000 ไม่รวมดอกเบี้ยเท่าไหร่ไม่รู้เลยอัพรวมไม่เปรียบเทียบแล้ว เพราะว่าอันนี้คือรถ used car ของจริง คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันต่อจ้ะพอพูดถึงรถไฟฟ้ามือสองเชื่อว่าเดี๋ยวโบก็ต้องเจอดราม่าอีกรถมันชนมาหรือเปล่าใช้งานมาน้อยจังเลยอะไรเอ่ยวันนี้ก็เลยมาให้ดูโครงสร้างกัน มาที่โครงสร้างด้านแรกค่ะ ประตูหลังด้านซ้ายมือนะคะน็อตทั้ง 4 ตัวยึดแบบนี้ สีนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ไม่มีการที่จะแบบไปพ่นทับทาทับได้แน่นอน ชนมามีเก็บมารับรองเห็นแน่นอนนะจ๊ะสี่ตัวค่ะ ให้ตากล้องซูมได้เลย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยสีสเปรย์พ่นแน่นอนนะจ๊ะ และที่สำคัญนะทุกคนนะ คันนี้น้องใหม่มากๆ เลขไมล์20,000กว่าโลเท่านั้นจ้ะ ถัดมาด้านนี้เลยนะคะ มาดูกันที่บริเวณด้านหลัง เอาจริงสีนี้มันสวยทุกคน มันน่ารักนะ เออ มันน่ารักกว่าสีเขียวพิทาชิโออีก ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าถ้าพิทาชิโอมันอาจจะดูรักษายากไป คันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจ แต่โบจะบอกเลยนะ สิ่งสำคัญของคันนี้นะทุกคนนะ เงินลงทุนไม่ต้องราคาขาดทุนจากป้ายแดงทุกคนป้ายแดง 959 คันนี้ราคาแอบกระซิบว่าเลขหลัก 7 เท่านั้น หลัก 7 เท่านั้น หายไป 200,000 กว่า เงินออกรถไม่ต้องใช้ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 12,000 14,000 15,000 ไม่ต้องจ่ายนะจ๊ะ ถัดมาดูที่บริเวณด้านหลังค่ะทุกคนค่ะก็เหมือนเดิมซูมไปที่น็อตก่อนเลย ข้อดีของสีพิเศษแบบนี้ก็คือว่า ถ้าคุณไปเจอรถมือสองเนี่ยเวลาทำสีมาเนี่ย แล้วมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีส่วนที่รู้สึกจะแกะจะถอดจะอะไรมาคุณจะเห็นได้โคตรชัดเพราะว่ามันเป็นสีที่อู่ทั่วไปไม่ได้สามารถทำได้นะจ๊ะ เป็นสีที่พิเศษนะ มีความเป็นรูไซส์ด้วยที่สำคัญเนี่ย คือมันไม่ได้เขียวธรรมดานะ มันมีความเป็น Lucite เป็นเขียวแมงทับอะขออนุญาตเรียกแบบนี้เนาะคราวนี้มาดูที่บริเวณด้านหลังกันต่อจ้ะทุกคนนะคะคันนี้ก็อันนี้ยังไม่ได้แกะใช้อันนี้เป็นที่เติมลมยางนะจ๊ะแล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จฉุกเฉินก็มีมาให้แล้วนะคะขออนุญาตงดดราม่าเรื่องของ home charger นะอันนี้ลูกค้าอาจจะต้องไปหาเองอะไรเองแต่โบจะบอกว่าอย่างนี้จากประสบการณ์การใช้รถไฟฟ้ามาการขับออกต่างจังหวัดการไปชาร์จจริงในระยะทางไปกลับกว่า600 โลเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆโบมองว่า รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเหมือนกับ iPhone 1 เครื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาชาร์จเนี่ยทุกคนสังเกตไหมถ้าเป็น iPhone เนี่ยอย่าให้แบตต่ำกว่า 20%แต่อย่าชาร์จเต็มร้อยพอช่วงจังหวะระหว่าง 10%จะเต็มกับ 10%ที่แบตจะหมดเนี่ยรถจะดูดไฟมากเป็นพิเศษ และจะเกิดการชาร์จช้าเป็นพิเศษ เราใช้รถไฟฟ้าเราต้องไปต่างจังหวัด เราต้องเดินทาง เราต้องเจอเครื่องชาร์จตัวแรงแบบ DC Combo ตามปั๊มต่างๆอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่ได้ไม่ดีกับรถแต่มันไม่ได้ถนอมแบตตัวที่ถนอมแบตจริงๆก็คือตัวนี้นะคะตัว home charge ไอตัวเขาเรียกว่าสายชาร์จฉุกเฉินนะทุกคนกลับบ้านไป ทุกคนกลับบ้านปุ๊บจอดรถในบ้านปั๊บทุกคนเสียบทิ้งไว้เลยตื่นเช้ามาทุกคนก็วิ่งไปต่อและข้อดีของคันนี้คือมันสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 โลอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นเท่าไหร่นักนะคะในสำหรับเรื่องของตัวสายชาร์จฉุกเฉินนะแต่ถ้าใครอยากมีจริงๆ ก็สามารถคุยกับโบได้ในเรื่องของ home charger นะคะ เดี๋ยวเราช่วยดูให้อะไรให้ได้นะจ๊ะแนะนำให้ได้ ถัดมาที่บริเวณด้านขวาของรถจ้ะนะคะก็เปิดเข้ามาสีสวยนะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคนก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูน็อตนะคะ บริเวณด้านข้างขวาก่อนเลยนะคะน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวเข้มก็จะดูแลง่ายหน่อยดีกว่าสีเขียวพิทาชิโอเนาะเพราะตัวพิทาชิโอเนี่ยมันจะแบบเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ แต่ว่าดูดิเห็นปะสภาพเดี๋ยวบุ๊กเปิดให้ดูก่อนนะจ๊ะก็รถใหม่ๆแบบนี้เลยนะเบาะเบอร์เอยอะไรเอยนะคะ ได้แบบนี้เลย อันนี้ข้อดีโบมองว่าต่อให้เป็นรถไฟฟ้าก็จริงแต่ว่าภายในสภาพแล้วก็ การใช้งานฟังก์ชันเนี่ยมีให้ครบเลยนะคันนี้ก็คือได้เป็นตัวท็อปแหละอย่างที่บอกป้ายแดงก็คือรองท็อปท็อปของ ORA Good Cat คือ GT ล้านกว่า อันนี้คือ 500 Ultra คือวิ่งได้ 500 นะคะทุกคนก็ 959,000 นี่ปาดไปเลยจ้า เชื่อว่า Good Cat ยังคงเป็นรถไฟฟ้าที่ครองใจหลาย ๆ คนนะคะ อยู่ด้วยด้วยความน่ารักความพิเศษของน้องรูปทรงรูปลักษณ์นะแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของออร่ามันไม่มีตัวไหนเทียบได้อยู่แล้วอ่ะอันนี้คือโดยส่วนตัวนะ คือหลัก 900,000 กว่าแล้วคือแบบได้ออปชั่นเทมาครบคันขนาดนี้เนี่ยแล้วก็วิ่งได้ไกลถึง 500 โลตัวนี้ วิ่งได้เยอะกว่าตัว BYD อีกนะทุกคนนะคะ มันวิ่งได้ไกลถึง 500 โลเลย แต่ราคาคือดีนะคะ ทุกคนดีโคตรๆเลยคันนี้เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเทียบกับป้ายแดงแล้ว มันคือรถไฟฟ้ามือสองวันนี้เราจะคุยกันในรูปแบบของมือสองเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อทั้งฟังก์ชันเลขไมล์ต่างๆ แล้วก็บริเวณหน้าเครื่องยนต์ว่าคันนี้มีชนหนักหรือเปล่าทำไมเขาถึงขายเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอมาดูปุ๊บก็จะบอกมันชนมาแน่เลยมันอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คราวนี้ค่ะจะพาทุกคนมาทัวร์ด้านในกันจริงๆเนี่ยถ้าหลายคนเห็นบัวรีวิวนะคะ เจ้าตัวคันสีเขียวพิทาชิโอที่เราเคยขายเนี่ยมันคือตัวเดียวกันเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเบรกด้านหน้าทำให้รถอยู่ในเลนกล้อง 360 องศาเบรกฉุกเฉินนะคะ หลังคาซันรูฟนะคะ มีให้ครบถ้วนอยู่แล้ว Adaptive Cruise Control นะคะ เตือนการชนด้านหน้า คันนี้คือมีให้ครบ มันเป็นตัวเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวมาพูดกันถึงในเรื่องของสภาพกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ถ้าตัดสินใจจะซื้อรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย หลายคนคงจะศึกษามาแล้วแหละว่าเจ้าตัว 500 Ultra เนี่ยมันมีอะไรดีบ้าง แต่มันน่าใช้มากนะ ดูดิเห็นปะทุกคน อ่ะเข้ามานะคะ สิ่งที่โบชอบก็คือดีไซน์ความเก๋ไก๋นะคะ คันนี้เนี่ยผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้นะ มันเป็นสีเขียวที่แบบไม่ได้สีเขียวหวานจ๋านะคะ คันนี้ขออนุญาตให้มาซูมที่เลขไมล์กันก่อน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 24,874 กิโลเมตร ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันวิ่งได้อีก 442 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว 500 Ultra แท้นะจ๊ะ อ่ะทำให้รถอยู่ในเลนเปิดแล้วช่วยเบรกด้านหน้า เตือนการชนเซ็นเซอร์รอบคันเปิดแล้วใช้งานได้ตามปกตินะจ๊ะ คราวนี้มาที่บริเวณหน้าจอกลางค่ะ ก็เขาเรียกว่ามา return สำหรับฟังก์ชันกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ คันนี้นะคะก็มีการขับขี่อัจฉริยะนะคะ ตัวช่วยด้านหน้าเบรกด้านหน้าเห็นไหม ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยหลีกเลี่ยงการชนเบรกไหมจ๊ะ เวลามีรถคันข้างหน้า เวลามีวัตถุข้างหน้าอาจก็ให้เบรกก็แจ้งเขาได้ เตือนจะเอาแบบไหน จะเตือนไวเตือนเร็วก็แล้วแต่เรานะคะ เราเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวช่วยให้รถอยู่ในเลนนี่ระบบควบคุมรถอยู่ในเลน เราก็สามารถเปิดได้เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเมื่อรถออกนอกเลน ควบคุมให้รถอยู่ในเลน อยู่กลางเลนอะไรก็แล้วแต่เตือนจะเอาแค่เตือนหรือจะเอาปัดเข้าอันนี้แล้วแต่คนใช้เลยนะจ๊ะสำหรับด้านหลังเห็นไหมช่วยเตือนระยะจุดอับสายตา เวลามีคนจะแซงด้านข้างขึ้นมา แล้วเราจะออกข้างพอดีอะไรพวกเนี้ยก็เป็นการเก็บอุบัติเหตุในชีวิตประจำวันสำหรับคนขับรถมารวมอยู่ในคันนี้แล้วเห็นไหมแจ้งการเตือนก่อนชนด้านหลัง เปิดประตู ถอยจอดเปิดให้หมดนะจ๊ะใครรับคันนี้ไปก็ไปตั้งค่าเองนะคะ ขออนุญาตโซนนิดนึงข้อมูลป้ายจราจรค่ะ เตือนความเร็วนะคะ ตามป้ายจราจรจะไอ้นี่ไหมทุกคนมันเหมือนคอมพิวเตอร์เลยเอาจริงนะดูดิเห็นปะคือมันมีครบเลยจำกัดความเร็วอัตโนมัติแล้วแต่นะจ๊ะตั้งค่าการจอดนี่เห็นไหม ช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องความเร็วเมื่อคือสมมุติว่าเราขับไปปุ๊บเนี่ยพอความเร็วขึ้นที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะกล้องมันก็จะขึ้นรอบคันเลย มีสอบเทียบถนนด้วยจ้าคืออะไรคะมันสามารถที่จะแบบ เหมือนอีกนิดนึงมันก็น่าจะขับเองให้แล้วแหละนะดูทรงแล้วนะคะ ขนาดนี้นะอ่ะนี่ค่ะ เวลาเราเหยียบเบรกนะคะเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยดูดิมันอ่านสีถูกด้วยนะ เป็นสีเขียวมีความน่ารักตะมุตะมินะจ๊ะทุกคนนะก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เข้าเกียร์ N ก็ปลดเกียร์ว่างได้เลยนะ มันก็จะมีเห็นไหมช่วยถอยข้างหลังหรืออะไรก็ตามคันนี้คือมีให้หมดเลยนะจ๊ะแบบนี้นี่ทุกคน มีระบบ
กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัย
ช่วยจอดด้วยนะ เห็นไหมมันบอกให้เราคาดเข็มขัดก่อน ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดมันจะไม่สามารถช่วยเราจอดได้นะจ๊ะเป็นยังไง
ออกจากระบบ
เฟี้ยวมากเห็นปะ
โปรดเข้าควบคุมรถ
เห็นไหมมันมีความเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะทุกคนเห็นไหมคะเวลาจะดับเครื่องก็แค่กด ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดับเครื่องยนต์ได้2ระบบนะ จะดับแบบดับรถออกจากรถแล้วก็ล็อกรถเลยก็ได้ หรือว่าจะดับจากระบบตรงกลางนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูที่บริเวณนะคะ ด้านหน้ารถกันดีกว่า มีชนมาไหมนะคะ มีอะไรต่างๆนานามาไหมแต่ละฟังก์ชันนะคะ เป็นยังไงอันนี้เรารู้กันไปละเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันนะคะ ว่ารถมีชนหนักมาไหม มีจิ้มหน้าจิ้มหลังอะไรอย่างนี้มาไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้าเอาละค่ะมาดูจุดที่หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วก็อยากจะเห็นสำหรับรถไฟฟ้า ORA Good Cat 500 Ultra คันนี้กันแล้ว ก็คือว่ารถมีชนหนักหรือเปล่า มีพลิกคว่ำไหมมีตัดต่อไหมนะทำไมรถถึงขายมานั่นเองค่ะ มาซูมดูที่บริเวณด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ด้านหน้านะทุกคนนะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะนะน็อต1 2นะคะ แล้วก็ข้างขวา 3 4นะทุกคนไม่มีริ้วรอย ไม่มีร่องรอยอะไรใด ๆ เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถือว่ารถยังเดิมๆแบบนี้ให้ดูน็อตเรียงไปเลยเดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูนะจ๊ะ มันไม่ใช่รถชนหรือมันไม่ใช่อะไรนะคะ มันเป็นรถที่ใช้แล้วเฉยๆเท่านั้นนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเอาละค่ะมาถึงสำหรับโปรโมชั่นที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าราคาเท่าไหร่ไม่บอกทุกทีว่าเราจะบอกทีอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งดราม่านะขอร้องเจอดราม่ารถไฟฟ้ามือสองมาเยอะแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะทุกคนนะก็ราคานะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถที่จะทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะออกได้คะพี่โบของเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะถึงจะเป็นเจ้าของคันนี้ได้นั่นเองค่ะ ราคาก็พิเศษเช่นเดียวกันนะทุกคนนะแอบกระซิบว่าอยู่ในเลข7แต่7เท่าไหร่ไม่รู้อย่าเพิ่งดราม่านะทักมาหาก่อนนะคะแต่ว่าไม่เกินเลข 8 อย่างแน่นอนนะจ๊ะเพราะว่าอันนี้นายยังไม่ได้ตั้งราคาแต่ว่าแอบเอามารีวิวก่อน แต่รับรองใครมาก่อนนะคะได้ราคาพิเศษกว่าราคารอตั้งแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจคันนี้ทักมาหาตามช่องทางด้านล่างนี้เลยอยู่จังหวัดไหนก็ออกได้และแอบกระซิบคันนี้ออกรถเริ่มต้น0 บาทได้เลยนะคะ แล้วก็รับรถในช่วงนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ